โอ๊ย โอ้โอ้ย โอ้ย
ภาพซ้ำเดจาวูเวอร์ รอบนี้ไม่ต้องพึ่งหมอ พึ่งแค่น้ำมนต์ ดี ไอ วาย
เฮ้ย นี่แกเอาน้ำมนต์มาฉีดหน้าเฮียเหรอ
เอ้า ก็ได้ผลปะล่ะ เฮียเล่นสลบไปตั้งนานนะไม่รู้จะทำไง ก็เลยไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อวัดข้างๆมา
ควรจะพาเฮียไปหาหมอก่อนด้วยซ้ำ
คงช่วยหรอก ดูนู่น มีทั้งผ้าสามสีเอ่ย ของเน่าเอ่ย ของแปลกต่างๆ นี่ถ้าไม่โดนเล่นของแล้วจะเรียกว่าอะไร
ไอพีทมึงโดนอะไรกันแน่วะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเป็นไรอะเฮียมาช่วยดูพี่ฮอปหน่อยดิเป็นไรไม่รู้อะเฮีย
กูไม่เคยเจออะไรน่ากลัวขนาดนั้นมาก่อนเลยวะแม่งไม่ใช่ผีปกติอะหรือว่ากูโดนของวะ เฮ้ย
ก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะคะ ตอบคำถามที่คาใจดิฉันมาตลอด
คำถามอะไรอะแม่
ก็คำถามที่ว่าทำไมอสังหาทุกหลังของวิมานสุขมั่นถึงได้เฮี้ยนเป็นพิเศษค่ะ
กัน เธอกำลังจะบอกว่า
ฮัลโหลเบส
ฮัลโหลพี่พีทผมว่าผมกลับมาเจออะไรแปลกๆที่บ้านแล้วเว้ยพี่
อะไรอ่ะ
คือ เหมือนผมไม่ได้อยู่ในบ้านคนเดียวอะ
คือไงนะหมายถึงว่าผีคนงานก่อสร้างคนเดิมเขากลับมาเหรอ
ไม่ใช่พี่ คือบรรยากาศในบ้านมันดูวังเวงผิดปกติอะแล้วผมโคตรเจ็บคอ ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีฝุ่นเลยนะพี่ มันแบบว่า
เฮ้ยเบส
แย่แล้วค่ะ ลูกค้าที่ซื้ออสังหาทั้งหมดไปส่งข้อความมาพร้อมๆกันเลย บอกแบบเดียวกันหมดว่าเจออะไรแปลกๆ มีอาการไอเจ็บคอรู้สึกอึดอัด เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ไอ้โฮมกูว่าครั้งนี้แม่งอันตรายกว่าทุกครั้งแล้วว่ะ
เราไม่ได้กำลังสู้กับผี แต่เรากำลังสู้กับคนเล่นของอยู่ แบบนี้แม่งชัดเลย อินิกมา คน มน เวท